พี่น้องครับ ยินดีรักทายพี่น้องครับร้อยสิบห้าลากลูกครับพี่น้อง <laughs> จังบอมึง เรียบร้อยครับระบบ ส่งกำลังครับคัดน่าจะมีปัญหาครับติดลมเมื่อวานรอบหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันอยู่ครับว่าเป็นอย่างไงบักชนใจเชียงกงผม นี่ครับโอ้โห ไม่รู้ว่าอะไรจะไปบ้างรอบนี้ โอ้ยเมื่อยเมื่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมันเกิดอะไรขึ้น ครับบักคนใจเชียงกงผม ตอนนี้ เอาหมูหน่อยลงมาเลยครับ ผมมาเมื่อกี้ เอาออกมาไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกครับ บักปอนพี่บ่าครับเป็นคน คันน็อตออกให้เขาเลย ลูกหลานน้องนุ่งครับซอยกันนี่ครับสร้างประจำตัวผม
อืมเหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับดัมซิ่งดินด่วน มันด่วนก็อย่างมันด่วนนี่แหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้รถก็ได้ หินด่วน เป็นเหตุสังเกตได้ครับเมื่อวานนี้ มาโดนเติบครับตอนนี้ครับเวลา เท่าไรล่ะว่ามันหาโมงแรงแล้วครับ บรรยากาศภายหลังพายุเขา ตอนนี้กำลังถอด วีขาดออกครับเบิ่งก่อนข้างในมันมียังหน่อยออกมาบอกคือจะมีน้ำมันครับ นี่ครับขาดน้ำมันเปียกๆทั้งไต อาจจะเป็นซีนมาจากซีนข้อหลังมาจาก ก็เลยเห็นมันถอดออกมาเบิ่งก่อน บุ้ย ปีกดขัดแบบใหญ่กันย้อนเด้อมันรับแรงได้ กระดอกกระเดือ ส่งกับกำลังกำลังมันอยู่ดอกเนาะ เฮ้ยเบาๆระวังมือมันสิเต็งให้กับนี่นี่ปอนพี่น้องมาเบิ่งครับ
ปลาออกไหม
นี่ครับเนี่ยมึงกล้องพร้อม
ไปมาเบิ่งดัก ยังขึ้นสนิมคักแท้
รถแต่งครับ
เจอล่ะ
เบิ้งให้พอเบิ้งก่อนปอน
ไม่นี่ยังไม่ต่ำเลย
แกะกล่อง
เปลี่ยนให้นะ
เนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนให้นะ ตัวนี้ก็ต้องซื้อใหม่อยู่บ่นี่
ว่างเลย
สวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บอยดินด่วนครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง
มาหากระทายเลย
เอาหมูหน่อยขึ้นแล้วครับ
เมื่อย
ครับ ขี่ข้วยข้วยกันตายครับเพราะว่า ของใส่งานครับของใส่งาน
เป่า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 นะจีดินจีดิน
เป่าเป่าในหูมันนะ เอ้ย นี่ครับเด็กฝึกหัดครับเด็กสร้างเด็กสร้าง สิมันสิสร้างอนาคตหรือมันสิสร้างหนี้สร้างสินไหนบ่นี่ เอามองกล้องเนี่ย นี่ น่าน ทอมถึงสายเดี๋ยวคิดเด้อ จัดไปครับต้องแดงสามก่อน
เฮ้ยอย่างนี้คือ
มันแตก
เล่นปูนมากผมพูดจะเอาไหม
พอพ่นสี
โอ้โหมันเป็นเล่นปูนมาก ได้ล่ะ นี่นี่น็อตตัวนี้เขาหนึ่งคัน
โอ้เรื่องมาฟ้าขอบมันไหมมันใจเลย
แล้วน็อตมาหันเบิร์ดหรอวะน็อตเอาไปมาหันเบิร์ดหรอวะ นี่แล้วตัวหนึ่งอยู่บ่เออนี่เอาลงนี้เด้อ
เอานั้นใส่เนี่ยนี่แล้วมันโอ้เขาเลยพวกนี้ไง
บอกมัน
อ๋อ
มันลื่นได้
บอกมันบอกมันอ่าว่ามันหลวม
บอกมันลื่นอยู่ไง แต่ว่าเจ้าเอาเจลีมาทาเลยโอ้ยเสียดออกจังเลย
เขาก็รู้แต่มันขัดมันเครื่องกันนี่ละ ทางน้ำมันผมว่ามันสีแดงข้ามประเทศ ทางน้ำมันแบบใหญ่
บอเหนียว เอาแค่พวกแง่ปักตัวเก่าถิ่มเด้อแล้วเอาปักตัวนี้ซุบลงนี้เด้อ
สกัดเอาปลาเกาถิ่มไปเลยแหละครับว่าสกัดอันนั้นรถเออ
นี่เอาตัวมันหักออกเอาตัวนี้ซุบลงนี้จะพอดี ทำธุระไป โอ้ ธุระ
ใช้ตัวใดนะ
ปะปัง
ตัวใด
นี่ป้อนนี่
เออแต่จะมาเก็บสายก็ได้ดำเดี๋ยวตัวยังมาเก็บ
เออให้มันซุบก่อน
ให้หมอบอกเออ
ใช้งัด
มันแตกในกองมันพัง
เอาตัวตัวงัดตัวตัวแตกเก่าออกเอาเอาตัวนี้ซุบลงแทนนี่มันจีตึงมากนี่พอดีเลยนี่ เข้าใจป่ะเออมันจะงามเลย
เดี๋ยว โอ้ชุบลงสิ
แมนแมนถูกต้องแล้วใช่
สนับสนุนโดยแม็กซิสครับพี่น้องแม่ หัวสิทธิ์ ไกลแล้วครับไกลสีเบิร์ดแล้วครับหน้า ขายหน้าปัวรถ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเนี่ย ให้กำลังใจกันครับ สำหรับ เมื่อนี้รอบนี้ก็ คัสคัส เกียร์จ๋าคัดลาก่อน นี่ครับรอบต่อไปนี่ครับประเทศนี่ครับนี่มันเยอะมาครับมันหน่อยไตนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับซื้อนี่ มันไหลออกซื้อนี่ละ แถวน้ำมันทั้งเครื่องกันแถวแถวนี้ ผมหยอดน้ำมันใส่อัน ขาใส่กระแตนนี่ครับมันหย่อยลงไปใส่ข้างล่าง มันซึมอีลีมันซึมอยู่ข้างล่างครับ สีถอดมาท่ากาวมาอยู่ ครับผู้จัดการใหญ่มาแล้วครับ <laughs> ปลามาแล้ว
ต้องต้องเป็นไปเรื่อยๆรู้อยู่
สั่งแข่ง
มันสิเปลี่ยนให้เว้ย
การให้มันตึงพอดี
ผมเห็นเหล่าขาวเว้ย
เอาทำเลยดิ
มึงหาคนกินเหล่าขาว
ไปเอาเหล่าขาวมาปิดได้มั้ย เออให้มันตึงให้มันหัวเขาก็มันปิด
นี่ครับผู้จัดการใหญ่มาครับ ผู้จัดการ
ผู้จัดการแล้วผู้จัดการ
ไก่สิเบิดหน้านะครับขายหน้าปัวรถ
อืม อืม
เอาจบคลิปนี้ไปซ้ำนี่นะครับได้มีคำเสียงในฟิล์มเขามาอีก